สวัสดีครับ ยุทธฟรีสไตล์มาอีกแล้วนะครับ เช่นเคยครับวันนี้อยู่ที่ร้านยุทธอาร์มี่ประตูน้ำขอนแก่นอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มารีวิวนี่ครับรีวิวหมวก หมวกหน่วยงานต่างๆ นานา มีทุกหน่วยงาน ราคาก็เบาๆ แต่หลักใหญ่ใจความวันนี้เราอยู่ตรงนี้ครับ วันนี้มารีวิวหมวกนะครับ หมวกตามสั่งตามสั่งของลูกค้า ลูกค้าจะเอายังไงเอาแบบไหนว่ามานะครับ สั่งกันเข้ามาได้ นี่ หมวก หลาย ๆ ท่านก็คิดว่าหมวกเนี่ยก็จะเหมือนกันหมดจริง ๆ มันไม่ใช่นะครับ ว่าถึงเรื่องด้วยเรื่องหมวกเนี่ย เนื้อผ้าเนี่ยสำคัญเลย ผ้านี่ ผ้ามันจะมีรูระบายอากาศเล็ก ๆ เวลาเราใส่เนี่ยในปกติเราใส่ในหัวมันจะไม่เป็นเหงื่อนะครับ หัวมันจะไม่เป็นเหงื่อ หัวเราจะไม่เปียก เนี่ยคือนักคุณสมบัติของมันคือผ้า ชื่อผ้าก็คือชื่อผ้ามองตะกูนะครับ ผ้ามองตะกู มองตะกู เป็นเนื้อผ้าระบายอากาศนะครับ เนื้อผ้าระบายอากาศจะมีรูเล็กๆนี่ครับ เนื้องานจะเป็นแบบนี้เลย ด้านหลังก็จะเป็นตัวเลื่อนนะครับ นี่ตัวเลื่อน ปรับขยับเล็กใหญ่ได้ ปรับขยับเล็กใหญ่ได้ นี่ หัวเล็กหัวใหญ่ใส่ได้ ถ้าท่านใดมีออเดอร์มีมีไม่ใช่มีออเดอร์ก็มีแบบงานงานเฉพาะงานอยากทำเป็นทีม หรือจะไปแจกพนักงาน แจกต่างๆ นานา สามารถสั่งโลโก้เข้ามาได้ ถ้าให้ทางร้านปักให้ได้นะครับ ปักให้ได้ตามสั่งเลย อันนี้ก็เป็นงานออเดอร์ของลูกค้า ลูกค้าสั่งมาหนึ่งร้อยใบนี่สั่งมาหนึ่งร้อยใบ วันนี้เพิ่งเสร็จแล้วก็เพิ่งปักเสร็จแล้วก็จะจะจัดส่งลูกค้าวันนี้นะครับ สั่งกันเข้ามาได้เลย ทางร้านจะทำแบบออกแบบให้ดูก่อน แล้วก็ลูกค้าพอใจถูกใจก็เออลงมือทำงานกันได้เลย ง่ายๆ ไม่มีอะไรซับซ้อน ถ้าเป็นร้านยุทธอาร์มี่ขอนแก่นง่ายๆ คุยง่าย ราคาเบาๆ เชื่อผม <laughs> นั่นแหละครับ หมวก นี่ดูงานปักก่อน สวยไหมงานปักนี่ สวยไหมด้านข้างมีหมวก หมวกในงานต่างๆ ก็เป็นเนื้อผ้าเดียวกันนะครับ ทางร้านใช้เนื้อผ้าเดียวกันหมดเลยคือผ้ามองตะกู คือมันจะระบายอากาศระบายความร้อนได้ดี เวลาเวลาเราใส่ร้อนๆเนี่ยหัวเราจะไม่เป็นเหงื่อ มันจะไม่มีเหงื่อ ใส่สบาย นี่แหละครับ เนื้อผ้ามองตะกู ฝากด้วยนะครับ ท่านใดที่อยากจะทำหมวก ฝากไว้ด้วย จะทำหมวกในแบบฉบับโลโก้ของตัวเองก็ฝากไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ยุทธฟรีสไตล์มาแล้วก็จะไปแล้วสั้นๆ ง่าย ๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ชอบฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ยุทธด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ